เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงนี้นะคะอย่างที่บีบอกไปค่ะวันนี้มีข่าวดีมาฝากนะสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการเดินทางไปทำงานที่เกาหลีนะคะคุณจะต้องมีการเรียนเรื่องของภาษาหรือว่ามีการอะไรยังไงบ้างนะคะวันนี้บอกเลยค่ะว่าจะมีการเปิดสอบนะคะเมื่อไรบ้างต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างค่ะโดยท่านผู้อำนวยการน้องนุชเฉลิมชัยรัตนกุลผอ.โรงเรียนโคราชส่งเสริมอาชีพนะคะอยู่ที่จอหอนี่เองค่ะใกล้ๆนะคะซึ่งที่นี่นะคะสอนภาษาเกาหลีสำหรับเตรียมสอบ EPS-TOPIK นะคะเพื่อที่จะไปทำงานที่เกาหลีด้วยนั่นเองค่ะตอนนี้ท่านผอ.ก็อยู่กับเราด้วยนะคะสวัสดีท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงชัดนะคะฟังสดใสนะคะผอ.
ค่ะ
<laughs> วันนี้ผอ.อยู่ที่สถานีกับบีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้บีไม่ได้อยู่แบบว่าโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ วันนี้บีมีคำถามนะขอถามผอ.หน่อยนะคะค่ะวันนี้สิ่งที่บีสงสัยมากเลยก็คือ EPS-TOPIK เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะสำหรับ EPS-TOPIK นะคะก็คือการสอบวัดระดับความรู้ทางด้านภาษาเกาหลีนะคะของแรงงานที่จะ
ค่ะ
ไปทำงานที่สาธารณรัฐเกาหลีตามระบบการจ้างแรงงานต่างชาตินะคะ
ค่ะ
โดยในวันที่ 2 3 4 กันยายนนี้ค่ะที่คลังใหม่นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ชั้น 6 จะมีการเปิดรับสมัครสอบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจัดโดยกรมจัดหางานโดยสำนักจัดหางานจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะ
ค่ะโดยเปิดรับสมัครตอนตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะคุณสมบัติของผู้ที่จะไปสมัครเนี่ยนะคะก็คือเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้
อืมค่ะ อ่า
อายุ 18-39 ปี
ค่ะ
ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาค่ะ
อ๋อไม่จำกัดเลยแสดงว่าอย่างนี้ใครก็ไปได้
ใช่ค่ะขอแค่คุณอ่านออกเขียนได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็หลังจากที่ผู้สมัครเนี่ยนะคะสมัครสอบแล้วก็ควรที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมทางด้านภาษาเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะก็พร้อมที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาเกาหลีแก่ท่านนะคะเพื่อที่ท่านเนี่ยจะมีความมั่นใจในการสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในรอบนี้นะคะอาจจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าในวันสอบเนี่ยนะคะวันที่ 8พฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปสอบกันที่จังหวัดอุดรธานี
อ
สำหรับื
ม
นักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลใจในเรื่องนี้นะคะคือโรงเรียนเราเนี่ยจะเป็นคนประสานงานพาท่านไปสอบนะคะติดตามผลการสอบดูแลท่านให้คำแนะนำต่างๆแก่ท่านจนท่านได้บินไปทำงานเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแสดงว่าคือที่ไปอย่างเงี้ยคือไปถูกกฎหมายถูกต้องทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไปถูกกฎหมายนะคะไม่เสียค่าหัวนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยนะคะ มีความพร้อมที่จะทำให้ท่านเนี่ยสอบผ่านนะคะพอท่านสอบผ่านปุ๊บนะคะท่านก็จะมีการ
ค่ะ
ขั้นตอนไปรายงานตัวอะไรต่างๆอีกมากมายนะคะตรวจสุขภาพนะคะซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงแนะนำท่านตลอดเวลานะคะจนถึงท่านได้บินไปทำงานที่เกาหลีนะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะได้ผ่านการรับรองทั้งจากกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะแล้วก็กระทรวงแรงงานนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งยังได้รับอนุญาตให้เปิดหลักสูตรการอบรมภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีเบื้องต้นก่อนเข้าไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลีตามระบบการจ้างงานต่างชาตินะคะ
ค่ะ
คอร์สฟังดูชื่อยาวนะคะแต่เขาเรียกกันสั้นๆว่าคอร์สเตรียมบิน
ยาว
ค่ะซึ่งคนที่จะไปทำงานที่เกาหลีทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนคอร์สนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะอ๋อ นะอันนี้ก็ฟังดูเหมือนจะยากจะง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าบีแว่วๆมาว่าใช้เวลาเรียนประมาณแค่เดือนกว่าเอง
ใช่ค่ะสำหรับคอร์สรับรองผลของทางโรงเรียนเนี่ยนะคะใช้เวลาเรียน1เดือนเต็มนะคะ
ค่ะ อ๋อ1 เดือนเต็มใช่ไหมคะ
ค่ะท่านแต่ท่านก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจท่องคำศัพท์ก็จะสามารถทำข้อสอบได้อย่างง่ายดายค่ะไม่ได้ยากเกินความสามารถค่ะทุกคนที่มาเรียนอย่าคิดว่าเราไม่มีพื้นแล้วเราจะเรียนไม่ได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะขอให้ท่านตั้งใจมาพกความมั่นใจพกความตั้งใจมาโรงเรียนจัดการให้คุณได้หมดค่ะ
ค่ะ อ๋อ อะอย่างนี้บีก็ไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะยินดีเลย
<laughs> แต่ว่าบีขออยู่ที่นี่ดีกว่าเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายค่ะนะท่านผอมีอะไรจะฝากถึงคนที่หางานหรือว่าต้องการเดินทางไปทำงานที่เกาหลีบ้างคะ
ก็ฝากคุณผู้ฟังขึ้น 94.25 Smart Get Feel Good นะคะ
อืมน่ารัก
ที่สนใจจะไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยนะคะในวันที่ท่านไปสมัครสอบเนี่ยนะคะก็แวะไปเยี่ยมชมบูธของทางโรงเรียนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยจะใส่เสื้อสีเขียวอ่อนนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีข้อสงสัยในการกรอกใบสมัครเนี่ยนะคะก็ไปให้ทางโรงเรียนช่วยแนะนำได้เพราะว่ามันจะเป็นการกรอกภาษาอังกฤษหมดนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนท่านที่อยากเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะโรงเรียนของเราก็ตั้งอยู่ที่สี่แยกจอหอนะคะติดถนนมิตรภาพนะคะทางไปขอนแก่นไม่ต้องขึ้นสะพานนะคะหาไม่ยากค่ะ
ค่ะ อ่า
หรือถ้าว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมปรึกษานะคะ ก็ขอ เรียนเชิญได้เลยค่ะที่เบอร์นะคะ 044-371-195 นะคะ
ค่ะ
082-487-5631
ค่ะ
082-490-5928 นะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนกับทางโรงเรียนก็ได้นะคะที่ Facebook ค่ะของทางโรงเรียนมีค่ะ
อ่ะมี Facebook ด้วยค่ะ
โรงเรียนโคราชส่งเสริมอาชีพ search ได้เลยค่ะเป็นภาษาไทย
อันนี้คือเข้าไปค้นหาได้เลยอ๋อ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะแล้วคุณจะได้ทราบ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการไปทำงานเกาหลี
ค่ะ
ในทุกระยะเลยค่ะโรงเรียนจะมีการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลานะคะ
อ๋อค่ะ อืมอันนี้บีว่าก็สะดวกดีนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าบางทีฟังผ่านคุยกันอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปคุยใน Facebook ก็จะได้เห็นเนาะ ค่ะนะสุดท้ายค่ะนะผอคะถามนิดนึงนะคะว่าคนที่ไปทำงานอยู่ที่โน่นเนี่ยนะถ้าเกิดว่าอย่างสอบเนี้ยเขาจะไปอยู่กันประมาณสักกี่ปีเหรอคะที่ไป
สัญญาจ้างหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะก็เซ็นกัน3ปีค่ะ
ค่ะ 3 ปีใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ3ปีนะคะตอนนี้เงินเดือนขั้นต่ำของเขาเอาพูดคร่าวๆนะคะก็คืออยู่ที่1,160,000วอนถ้า
ค่ะ โอ้ฟังถ้าฟังอย่างนี้นี่ดู
ฟังเป็นล้านเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ34,000ถึง35,000ค่ะนี่คือเป็นขั้นต่ำนะคะค่ะ
อ๋อก็เยอะนะคะอ๋อขั้นต่ำ
ใช่ค่ะขั้นต่ำหมายถึงว่าอันนี้คือต่ำสุดเราได้เท่านี้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะมีโอกาสได้สูงไปอีกเรื่อยๆค่ะ
อื ม ค่ะค่ะค่ะ โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะคะโอ้โหบีชักรู้สึกลังเลซะแล้วสินะคะว่าจะ
ค่ะ ค่ะยินดีเลยค่ะเดี๋ยวคุณบีไปรถพิเศษ
<laughs> ไปรถพิเศษใช่ไหมคะนะโอ้โหนะอันนี้น่าสนใจมากเผื่อบีจะไปตามหาโอปป้าของบีบ้าง
อ่า ยินดีค่ะยินดีเลย
ขอบคุณค่ะวันนี้บีต้องขอขอบคุณผอ.น้องนุชเฉลิมชัยรัตนกุลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนโคราชส่งเสริมอาชีพค่ะที่วันนี้มาพูดคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องของ คอร์สเรียนวันนี้ด้วยนะคะยังไงก็โอกาสหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะคะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาเลยค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เดี๋ยวคงจะต้องบอกว่าไปกันที่เรื่องราวของ Smart Quiz กันด้วยนะคะซึ่งวันนี้ก็ยังคงมีคำถามมาถามกันเช่นเคยจะเป็นอะไรเดี๋ยวสักครู่มานะคะ
Smart get feel good.